ในฤดูใบไม้ผลิปี 1997 เหตุการณ์เงียบงันในชานเมืองซานดิเอโกได้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก เมื่อชายหญิง 39 คนถูกพบเสียชีวิตภายในบ้านหลังหนึ่ง ทุกคนแต่งกายเหมือนกัน เปรียบราวกับพิธีกรรมที่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าอย่างละเอียด ไม่พบร่องรอยความรุนแรง ไม่มีใครดิ้นรน ไม่มีใครร้องขอความช่วยเหลือ สิ่งเดียวทิ้งไว้คือข้อความจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Heaven's Gate พวกเขาเชื่อว่าโลกกำลังจะถูกรีเซ็ต และทางรอดเดียวคือการละทิ้งร่างมนุษย์ และเดินทางไปยังยานอวกาศที่ซ่อนอยู่หลังดาวหางเฮลบอป วันนี้มิสทีเรียจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของลัทธิประหลาด ที่กลายเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่สะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา และเบื้องหลังศรัทธาแรงกล้า คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ จนถึงทุกวันนี้ Heaven's Gate ประตูสู่สวรรค์ หรือจุดจบของความหวัง Heaven's Gate หรือในชื่อภาษาไทยคือ ลัทธิประตูสวรรค์ เป็นกระบวนการศาสนาใหม่สัญชาติอเมริกันที่มักถูกจัดว่าเป็นลัทธิ ก่อตั้งขึ้นในปี 1974 โดยมาเชล แอปเปิลไวท์และบอนนี่ เนตเติล คู่หูผู้ก่อตั้งและผู้นำลัทธิ Heaven's Gate ผสมผสานแนวคิดทางศาสนาคริสต์แบบวันสิ้นโลกเข้ากับความเชื่อเรื่อง UFO และมนุษย์ต่างดาว จนกลายเป็นลัทธิศาสนาที่ยึดความเชื่อว่ามนุษย์สามารถก้าวข้ามสภาวะความเป็นมนุษย์ไปสู่ระดับที่สูงกว่า โดยการละทิ้งธรรมชาติความเป็นมนุษย์ของตน กล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือ สมาชิกเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถเปลี่ยนตนเองเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะจากต่างดาว โดยการสลัดทิ้งร่างกายมนุษย์ ซึ่งเปรียบเสมือนภาชนะหรือยานพาหนะของจิตวิญญาณ และเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปยังสวงสวรรค์ผ่านยานอวกาศและสิ่งมีชีวิตต่างดาวตามความเชื่อของลัทธินี้ มาเชล เฮิร์ฟ แอปเปิลไวท์จูเนียร์เติบโตมาในครอบครัวเคร่งศาสนา บิดาเป็นบาทหลวงนิกายเพรสไบทีเรียน เขาเคยศึกษาด้านศาสนาและดนตรีทำให้ครูสอนดนตรีและนักร้องโอเปร่า แต่ประสบปัญหาชีวิตเมื่อถูกไล่ออกจากงานสอนในปี 1970 เนื่องจากมีความสัมพันธ์กับลูกศิษย์ชาย ซึ่งมหาวิทยาลัยได้ให้เหตุผลว่าเป็นปัญหาทางสุขภาพจิต หลังจากนั้นแอปเปิลไวท์รู้สึกละอายและมีความสับสนทางเพศ จนต้องเข้ารับการรักษาทางจิตเวชในปี 1971 โดยหวังว่าจะรักษาตนจากความต้องการทางเพศที่ผิดบาป ระหว่างอยู่ที่โรงพยาบาล เขาได้พบกับบอนนี่ ลู เนโต พยาบาลหญิงที่สนใจด้านโหราศาสตร์และศาสตร์ลี้ลับ ซึ่งกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองคน เนเติลเกิดในปี 1924 ที่เมืองฮูสตัน รัฐเท็กซัส เคยแต่งงานมีครอบครัวและมีลูกทั้ง 4 คน ในวัยกลางคน เธอเริ่มสนใจปรัชญาลี้ลับ เช่นเทวศาสตร์ และการเข้าทรงทางจิตวิญญาณ ความสนใจเหล่านี้ทำให้เธอเชื่อว่ามีภารกิจทางวิญญาณรออยู่ แอปเปิลไวท์และเนเติลสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ตกลงใจจะถือพรหมจรรย์และค้นหาความหมายทางจิตวิญญาณร่วมกัน โดยเชื่อพวกเขามาพบกันได้ชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้ ในปี 1972 ทั้งสองคนได้ก่อตั้งกลุ่มเล็กๆ ที่มีชื่อว่า Christian Art Center เพื่อสอนศาสนา ศิลปะ และดนตรี ก่อนจะเปลี่ยนเป็นศูนย์แนวลึกลับที่ชื่อว่า No Place ซึ่งสะท้อนหลักคำสอนทางเทวศาสตร์ที่เนเติลถ่ายทอดในแอปเปิลไวท์ พวกเขาเริ่มเชื่อว่าตนเองคือสองพยานในพระคัมภีร์ไบเบิลผู้ที่จะประกาศคำตัดสินของพระเจ้า ถูกสังหารและฟื้นคืนชีพ และถูกรับขึ้นสู่สวรรค์ในก้อนเมฆ ซึ่งทั้งคู่ตีความว่าก้อนเมฆคือยานบินของมนุษย์ต่างดาว แอปเปิลไวท์และเนเติลประกาศว่าพวกเขาได้รับภารกิจจากอาณาจักรสวรรค์ระดับที่อยู่สูงกว่ามนุษย์ ให้มาช่วยมนุษย์ที่รอดพ้นวันสิ้นโลก โดยทั้งคู่เปรียบเสมือนตัวแทนจากสวรรค์ ต่อมาในปี 1974 ทั้งคู่ได้ร่วมก่อตั้งลัทธิที่ต่อมารู้จักกันในชื่อ Heaven's Gate หรือลัทธิประตูสวรรค์ โดยเริ่มจากประกาศแนวคิดของตนและชักชวนผู้คนให้มาเป็นสาวกของลัทธิใหม่นี้อย่างจริงจัง ในช่วงกลางทศวรรษที่ 1970 ลัทธิ Heaven's Gate เริ่มเป็นที่สนใจและมีผู้ติดตามหลายร้อยคนในสหรัฐอเมริกา ด้วยคำสอนที่แปลกใหม่ที่ผสมผสานความเชื่อทางศาสนาเข้ากับแนวคิดเรื่อง UFO Apple White และเนโตออกเดินสายจัดการประชุมและแจกใบปลิวเชิญชวนผู้สนใจ โดยมีข้อความชักชวนว่าอาจมีระดับทางกายภาพที่อยู่เหนือมนุษย์ รอพวกเขาอยู่ในอวกาศ ในปีคศ 1975 ทั้งสองคนสามารถรวบรวมผู้คนกลุ่มหนึ่งจากรัฐโอเรกอนให้ละทิ้งครอบครัวและทรัพย์สินส่วนตัว เพื่อเข้าร่วมชุมชนของลัทธิ และย้ายไปอยู่รวมกันที่รัฐโคโลราโด เหล่าสาวกยุคแรกเหล่านี้มีภูมิหลังที่หลากหลาย หลายคนเป็นกลุ่มบุคคลที่อยู่ในยุคฮิปปี้ หรือผู้แสวงหาความหมายของชีวิตที่ผิดหวังจากศาสนาเดิม แล้วหันมาหาความเชื่อทางเลือกในลักษณะดังกล่าว อย่างไรก็ตามหลังผ่านไปไม่กี่ปี สิ่งที่สาวก Heaven's Gate เฝ้ารอ นั่นคือการที่ยานอวกาศจะมารับพวกเขาขึ้นสู่สวรรค์กลับไม่เกิดขึ้นจริง สมาชิกบางส่วนเริ่มหมดศรัทธาและทยอยถอนตัวจากกลุ่ม เหลือให้เพียงแกนกลางของสาวกไม่กี่สิบคนเท่านั้น ในปีคศ 1976 แอปเปิลไวท์และเนเติลจึงประกาศยุติการรับสมัครสมาชิกใหม่ และพากลุ่มสาวกที่เหลือดำเนินชีวิตอย่างสันโดษ เคร่งครัดดุจนักบวชนิกายฤาษี โดยตั้งกฎระเบียบและวิถีชีวิตแบบเข้มงวดภายในกลุ่มเอง ทั้งคู่สถาปนาตนเป็นผู้นำสูงสุดทางจิตวิญญาณของสาวก และให้สมาชิกทุกคนตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ต่อมาเมื่อปีคศ 1985 บอนนี่เนเติลในวัย 58 ปีก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งสร้างความสั่นสะเทือนต่อความเชื่อของกลุ่มอย่างมาก เพราะเดิมทีสาวกเชื่อว่าผู้นำทั้งสองจะนำพวกเขาขึ้นสวรรค์ทั้งร่างกาย แต่การจากไปของเนเติลทำให้ลัทธิต้องปรับเปลี่ยนมุมมองสมัย โดยมองว่าร่างกายมนุษย์เป็นเพียงภาชนะที่วันหนึ่งจะถูกละทิ้ง และจิตวิญญาณเท่านั้นที่จะเดินทางต่อไปอย่างอีกระดับหนึ่งภายหลังความตาย ช่วงระยะเวลาหลังจากเสียชีวิตของเนเติล ลัทธิ Heaven's Gate ซบเซาลงไปบ้าง แต่มาร์แชล แอปเปิลไวท์ยังคงเป็นผู้นำกลุ่ม และเตรียมการเพื่อก้าวสู่บทสรุปตามความเชื่อของตนต่อไป วิถีชีวิตของสมาชิก Heaven's Gate สมาชิกของ Heaven's Gate ดำเนินชีวิตภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวด และแยกตัวจากสังคมภายนอกดุจนักบวชในอาราม สมาชิกต้องละทิ้งชีวิตเดิมของตนอย่างสิ้นเชิง ไม่มีการติดต่อครอบครัวหรือเพื่อนฝูงภายนอก การเขียนจดหมายหรือโทรศัพท์หาโลกภายนอกถูกจำกัดอย่างมาก สมาชิกหลายคนได้เปลี่ยนชื่อใหม่ เพื่อสะท้อนว่าตนได้ละทิ้งตัวตนเดิมไปแล้ว พวกเขาอาศัยรวมกันเป็นกลุ่มอยู่ในบ้านที่ทางลัทธิจัดหาให้ และจะย้ายถิ่นฐานไปพร้อมกันตามที่ผู้นำเห็นสมควร กฎข้อห้ามของลัทธิคือการห้ามมีเพศสัมพันธ์ ห้ามใช้ยาเสพติดหรือแอลกอฮอล์ และส่งเสริมให้สมาชิกใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบวินัยสูงสุด และเพื่อระงับแรงขับทางเพศให้ได้ผลมากที่สุด ผู้นำและสมาชิกชายบางคนถึงกับตัดสินใจเข้ารับการทำหมัน เพื่อรักษาความเป็นพรหมจรรย์ตลอดชีวิต สมาชิกทุกคนแต่งกายสุภาพเหมือนกันหมด นิยมใส่ชุดคล้ายเครื่องแบบหลวมๆ สีเรียบๆ ไม่แต่งหน้า ตัดผมสั้นเกรียนคล้ายกัน เพื่อขจัดความรู้สึกแบ่งแยกหญิงชายและลดอัตราของตัวเอง ทุกกิจวัตรประจำวันถูกกำหนดไว้เป็นตาราง ตั้งแต่เวลาตื่นนอน การทำงานบ้าน การปฏิบัติธรรม ตลอดจนวิธีการพูดจา ชีวิตประจำวันถูกควบคุมอย่างละเอียดโดยอยู่ในค่ายฝึก สมาชิก Heaven's Gate รับประทานอาหารอย่างเรียบง่าย โดยยึดหลักโภชนาการและสุขภาพเป็นหลัก อาหารแต่ละมื้อถูกวางแผนให้มีประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุด แต่ไม่มีจุดประสงค์เพื่อความอร่อยหรือความเพลิดเพลินในการกิน ในช่วงหนึ่ง กลุ่มนี้ได้ทดลองปฏิบัติตามสูตรควบคุมอาหารหลายรูปแบบเพื่อล้างพิษและควบคุมความต้องการของร่างกาย เช่นทดลองกินมังสวิรัติอย่างเคร่งครัด ดื่มแต่น้ำผักคั้นและน้ำผลไม้ รับประทานเมล็ดธัญพืชดิบ ไปจนถึงการอดอาหารแบบ Master Cleanse นั่นคือการดื่มเพียงน้ำผสมน้ำมะนาว เป้าหมายของการทดลองเหล่านี้เพื่อหาสูตรที่ทำให้ร่างกายมีพลังและแจ่มใส แต่ไม่สร้างความกำเริบของกิเลสทางรสชาติ ในท้ายที่สุด พวกเขาพบว่าการรับประทานอาหารทุกหมู่อย่างพอเหมาะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาสมดุลระหว่างสุขภาพกายและสมาธิทางใจ นอกจากนี้สมาชิกยังเคร่งครัดเรื่องความสะอาด มีการกำหนดขั้นตอนการอาบน้ำ การทำความสะอาดที่พัก และการรักษาร่างกายให้บริสุทธิ์ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นสู่ระดับที่สูงกว่า แม้จะตัดขาดจากสังคม แต่สมาชิก Heaven's Gate บางส่วนก็ยังคงออกไปทำงานหารายได้เพื่อเลี้ยงดูกลุ่ม โดยเป็นงานที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวเองมากนัก รายได้ของสมาชิกทั้งหมดจะถูกรวมเข้ากองกลาง และใช้สนับสนุนกิจการของลัทธิร่วมกัน กลุ่มนี้มีการปรับตัวเข้ายุคสมัยได้อย่างน่าสนใจ โดยในช่วงทศวรรษที่ 1990 พวกเขาเปิดธุรกิจจะทำเว็บไซต์ในยุคอินเทอร์เน็ตบุกเบิก รายได้นี้ถูกนำมาใช้เป็นทุนดำเนินชีวิตในกลุ่ม และเป็นค่าใช้จ่ายในการเผยแพร่คำสอนผ่านสื่อออนไลน์ของตนด้วย สมาชิก Heaven's Gate จึงถือได้ว่าเป็นลัทธิยุคแรก ๆ ที่ใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางในการโฆษณาชวนเชื่อ และติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอก ซึ่งต่อมาเว็บไซต์ของกลุ่มก็กลายเป็นหนึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงอยู่หลังจากการจากไปของสมาชิกส่วนใหญ่
Fe Mansion was transformed into a macabre mortuary. 39 bodies, all dressed in ritualistic fashion, were found inside, each the victim of a lethal concoction of drugs and dreams.
เหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ทำให้ Heaven's Gate เป็นที่จดจำไปทั่วโลก เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคม ปีคศ 1997 ย้อนกลับไปเล็กน้อยในปี 1995 กลุ่ม Heaven's Gate ได้กลับมาเคลื่อนไหวอย่างคึกคักอีกครั้ง เมื่อมีกระแสข่าวการค้นพบดาวหางเฮลบอปซึ่งกำลังปรากฏให้เห็นใกล้โลก แอปเปิลไวท์ได้ตีความว่าดาวหางนี้คือเครื่องหมายแต่ที่พวกเขารอคอยจากเบื้องบน และเชื่อว่ายานอวกาศของระดับที่เหนือมนุษย์ได้ซ่อนตัวอยู่หลังดาวหาง และกำลังมุ่งหน้าไปยังโลกเพื่อรับสมาชิกทุกคนไปสู่อาณาจักรสวรรค์ ผู้นำลัทธิจึงเริ่มประกาศแผนการเดินทางออกจากโลกอย่างเปิดเผยในหมู่สาวก นั่นคือการละทิ้งร่างมนุษย์ หรือการจบชีวิตตัวเองพร้อมกัน เพื่อที่จิตวิญญาณจะได้ออกจากร่างและขึ้นสู่ยานแม่ที่อยู่เบื้องหลังดาวหางไปแล้วพร้อมกัน สมาชิกในกลุ่มเรียกการกระทำนี้ว่าการจบการศึกษาหรือการขึ้นสู่สวงสวรรค์ พวกเขาเชื่อว่าสิ่งที่กำลังจะทำอยู่นั้นมิใช่ความตายที่แท้จริง แต่คือการก้าวข้ามไปสู่อีกขั้นของการดำรงอยู่ และมองในมุมกลับว่าผู้คนที่เหลืออยู่บนโลกต่างหากที่กำลังจบชีวิตทางจิตวิญญาณ โดยไม่ยอมออกจากโลกเมื่อถึงวาระสุดท้ายแล้ว ในคืนวันที่ 26 มีนาคม ปี 1997 เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำเขตซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ได้รับโทรศัพท์แจ้งเบาะแสจากสายนิรนาม ที่ต่อมาทราบว่าเป็นอดีตสมาชิก Heaven's Gate ผู้หนึ่งที่รับพัสดุอำลาและมาตรวจสอบบ้านตามที่อยู่ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงคฤหาสน์หลังใหญ่สไตล์เมดิเตอร์เรเนียนในชานเมืองเรโชซันตาเฟ สิ่งที่พวกเขาพบคือร่างไร้วิญญาณของชายหญิงที่รวมกันถึง 39 คน นอนเรียงแถวอยู่บนเตียงสองชั้นภายในบ้านหลังนั้น ทุกคนสวมเสื้อเชิ้ตและกางเกงวอร์มขายาวสีดำ มีผ้าคลุมร่างสีม่วงคลุมไว้ถึงช่วงอก และที่เท้าก็สวมรองเท้าผ้าใบไนกี้รุ่นเดียวกันสีดำไม่เอี่ยม ภาพที่ปรากฏต่อเจ้าหน้าที่ที่ดูเผินๆราวกับคนเหล่านั้นเพียงแค่นอนหลับสนิท ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายให้เห็นโดยรอบบริเวณเลย ในที่เกิดเหตุจะพบกระเป๋าเดินทางวางรวมกันอยู่ นอกจากเครื่องแต่งกายเหมือนกันแล้ว รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สร้างความฉงนให้แก่ผู้พบเห็นก็คือ สมาชิกแต่ละคนจะพกธนบัตร 5 ดอลลาร์คนละ1ใบ และเหรียญ 25 เซนต์จำนวน 3 เหรียญติดตัวอยู่ในกระเป๋าเสื้อหรือกางเกงของตนเอง ตามคำบอกเล่าของอดีตสมาชิกที่รอดชีวิต เงินจำนวนนี้คือค่าโดยสารสำหรับขึ้นสู่ดาวหางไปสู่สวรรค์ หลังจากสมาชิกทั้งหมดเสียชีวิต แอปเปิลไวท์ได้จัดส่งพัสดุจำนวนหนึ่งล่วงหน้าไปยังอดีตสมาชิก และผู้เกี่ยวข้องภายนอกของกลุ่มหลายราย รวมถึงสำนักข่าว BBC ที่ครั้งหนึ่งเคยติดต่อขอสัมภาษณ์ลัทธินี้ ภายในพัสดุนั้นมีเทปวิดีโอ2ม้วน ซึ่งบรรจุบันทึกคำพูดอำลาของตัว Apple ไว้เอง และคำกล่าวอำลาจากสมาชิกในกลุ่มทุกคน รวมถึงจดหมายที่ระบุสารสำคัญไว้ว่า พวกเราได้ออกจากยาน นั่นคือร่างของมนุษย์นี่แล้ว เหมือนอย่างที่เราได้เข้ามา หนึ่งในผู้ที่ได้รับพัสดุนี้คือริโอ ดิแองเจโล อดีตสมาชิกที่ถอนตัวไปก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์ เขาเดินทางมายังคฤหาสน์ดังกล่าวในวันที่ 26 มีนาคม เมื่อพบว่าเพื่อนๆของเขาเสียชีวิตไปหมดแล้ว เขาได้ถ่ายวิดีโอสภาพที่เกิดเหตุไว้ และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ก่อนจะกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกในทันทีถูกเปิดเผย โศกนาฏกรรม Heaven's Gate ได้รับความสนใจจากสังคมและสื่อมวลชนอย่างท่วมท้น กลายเป็นกรณีตัวอย่างที่ถูกกล่าวถึงทั้งในแง่ความน่าสะพรึงกลัว และปรากฏการณ์ทางสังคม เหตุการณ์นี้ได้จุดประกายให้สังคมหันมาตั้งคำถามอย่างจริงจังเกี่ยวกับอิทธิพลของลัทธิความเชื่อ ความเปราะบางทางจิตใจของมนุษย์ และวิธีการที่ผู้นำลัทธิสามารถล้างสมอง หรือชักจูงผู้คนให้คล้อยตามจนถึงขั้นสละชีวิตตนเองได้ นักสังคมวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาใหม่ได้ศึกษากรณี Heaven's Gate เพื่อทำความเข้าใจปัจจัยที่ทำให้ผู้คนหลงไหลและเข้าร่วมลัทธิและเชื่อฟังผู้นำจนสุดโต่งเช่นนี้ มีข้อสังเกตว่าสภาพสังคมสหรัฐอเมริกาในทศวรรษ 1970 ถึง 1990 มีความเคลื่อนไหวของกระแสจิตวิญญาณทางเลือก และการแสวงหาความหมายของชีวิตนอกกรอบศาสนาดั้งเดิม ซึ่งช่วยสร้างพื้นฐานให้คนจำนวนหนึ่งเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ อย่าง Heaven's Gate ได้ง่ายขึ้น การรวมทีมไซไฟและเทคโนโลยี เช่น UFO และอวกาศเข้ากับเรื่องราวศาสนาก็เป็นกลยุทธ์ที่ดึงดูดกลุ่มผู้คนในยุคนั้นให้สนใจความลี้ลับแนววิทยาศาสตร์ นอกจากนี้กรณี Heaven's Gate ยังถูกหยิบยกในการวิเคราะห์เรื่องจิตวิทยากลุ่มและการชักนำทางจิต เพื่ออธิบายว่าบุคคลธรรมดาจากหลายภูมิหลัง ซึ่งในกลุ่มผู้ตายมีทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาว คนวัยกลางคน ไปจนถึงผู้สูงอายุ 70 กว่าปี สามารถถูกโน้มน้าวให้ยอมตายพร้อมกันได้อย่างไร นักวิจัยบางคนและอดีตสมาชิกที่รอดชีวิตได้ให้ข้อมูลว่าสมาชิก Heaven's Gate หลายคนไม่ได้เป็นคนขี้แพ้หรือผู้สิ้นหวังในชีวิตอย่างที่คนภายนอกคิด แต่ส่วนใหญ่เป็นคนทั่วไปที่มีการศึกษาและกำลังแสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวหรือความหมายในชีวิต ซึ่งคำสอนของ แอปเปิลไวท์ สามารถตอบบางความเชื่อหรือความต้องการลึกๆในจิตใจพวกเขาได้ ชี้เห็นว่าปรากฏการณ์ลัทธิประตูสวรรค์นั้นซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบายว่าเป็นเพียงกลุ่มบุคคลวิกลจริต หากแต่สะท้อนถึงพลังของศรัทธาและความต้องการความเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่มีอยู่ในมนุษย์ โดยเมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกตอบสนองโดยแนวคิดที่สุดโต่งก็อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่อันตรายได้ กรณีของ Heaven's Gate ได้กลายเป็นหนึ่งสัญลักษณ์ลัทธิสุดโต่งที่มักถูกกล่าวถึงหรืออ้างอิงถึงทั้งทางตรงและทางอ้อมในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ สารคดี ภาพยนตร์ หรือรายการโทรทัศน์ แม้เหตุการณ์นี้จะผ่านพ้นมากว่าเกือบ3 ทศวรรษ แต่ Heaven's Gate ก็ยังไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำของสังคมเลยแม้แต่นิดเดียว ปัจจุบันเว็บไซต์ทางการของกลุ่มยังคงออนไลน์อยู่ และมีเนื้อหาเหมือนกับช่วงที่สมาชิกของกลุ่มยังมีชีวิตอยู่ โดยยังมีการตอบอีเมลสอบถาม และแจกจ่ายหนังสือคำสอนตามความประสงค์สุดท้ายของผู้นำ ทุกวันนี้เมื่อมีการพูดถึงลัทธิประหลาดหรือเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกี่ยวข้องความเชื่อสุดโต่ง กรณีของ Heaven's Gate มักถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นหนึ่งในการเปรียบเทียบหรืออ้างอิงเสมอ และคำว่าลัทธิประตูสวรรค์ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวาทกรรมเกี่ยวกับอันตรายของลัทธิคลั่งความเชื่อ สังคมได้เรียนรู้บทเรียนอันเจ็บปวดจากเหตุการณ์นี้ ในเรื่องการเคารพในความเชื่อของผู้อื่น ควบคู่ไปกับความรู้เท่าทัน และการตั้งคำถามต่อความเชื่อที่อาจนำไปสู่ผลร้าย Heaven's Gate จึงยังคงถูกจดจำในฐานะโศกนาฏกรรมจากศรัทธาอันไม่ธรรมดา ทั้งเป็นอุทาหรณ์ให้กับวงการศาสนาและจิตวิทยาสังคม และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของมนุษย์ ที่เมื่อแสวงหาความหมายชีวิตอย่างสุดขั้วก็อาจถูกนำพาไปสู่หนทางที่น่าสลดได้โดยไม่รู้ตัว เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe วันนี้มิสทีเรียขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ